ในยุคสมัยที่เราเปิด Murad ไปแล้วเจอเสี่ยโอเมนหยิบสวน เป็นยุคสมัยแห่งความสิ้นหวังครับ เมื่อคุณเปิด ulti ไปแล้วเสี่ยมันแค่กดสกิลหนึ่งกระตุกเบาๆพร้อม ulti เสียบล็อกเสาเรา มันเป็นความรู้สึกที่เราจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นครับ ยิ่งออกไอเทมเซ็ตปกติแบบน่ารักกุ้งกิ้ง บอกเลยครับว่า 5 วิก็เพียงพอแล้วครับที่ฆ่าคุณตายภายในวง แต่วันนี้ครับ ผมพาทุกคนมารีวิวกับไอเทมใหม่ฮะ The Diminisher พร้อมกับเซตไอเทมที่จะทำให้เรารับ damage จากโอเมนลด damage ไปเลยครับ 90% ถ้าตั้งใจนะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยก็ 80 กว่าอะไรกว่านะครับ เราไปดูกันครับเซตไอเทมนี้กับการเอาไป solo rank con ตอนต้นซีซั่นครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย top serv ตอนที่ผมอัดคลิปนะ top serv ประมาณสัก 30-40 ดาว แล้วผม10กว่าดาว บอกเลยว่ามันต้องมันแน่ๆนะครับ ใครที่อยากดูรูนไอเทมพลังแฝงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ข้างหลังนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาเยอะๆนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ ใกล้ 900,000 sub แล้วฝากกดด้วยกันด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บอ่ะไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับผม เกมนี้เปลี่ยนไอเทมฮะเป็นรองเท้าเกราะครับ เป็นรองเท้าเกราะเป็นไอเทมนี่ ผมคิดว่าโอเมนน่าจะเคี่ยนผมไม่ตาย ถ้าผมมี2ชิ้นนี้น่าจะนะ ลืมแบนเสียได้ไงไม่เป็นไร ปล่อยหลุดเสียต้นเกมไม่โหดหรอก <laughs> เสียต้นเกมไม่ได้แหลกผมหรอก ผมบอกแค่นี้แหละ หลังเวล4ผมสู้เสียไม่ได้ก็จริงนะ แต่ก่อนหน้าน่ะมาเหอะ มาเหอะเสียก่อนเสียโดนผมแน่ฮะ ผมจะงัดเสียคมๆ เดี๋ยวกูไม่ได้จิ้มบังคับกูจิ้มเฉย เสียอะไรเสียอะไรอะไรเสียอะไรเสียอะไรเสีย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
วิ่งมาหยอกนะไม่เล่นจริงหรอก หยอกเฉยๆหยอกให้เธอเสียวเล่น วอชไอ้ รองเท้าเกราะลด damage ตีปกติ 15% โอเมนก็จะเคี่ยนผมยากขึ้นนิดนึง แล้วก็กดไอ้นี่กัน damage อีก 40% ถ้าอยู่ในระยะ ลองไหมอุ๊ยไม่ลองดีกว่าฮะตอนแรกกะจะลองให้โอเมนจับเล่นแต่อย่าเลยวะ ตายจริงไง ตรงโจรแต่โดนจริงไง เอาจริงผมออก Nightblade อีกอันนี้น่าจะยืนทั้งวันเลยนะ น่าจะไม่โดนโอเมนโซโล่ฮะ จับไปมันจับดีไหม เดี๋ยวนี้ดูไม่อยากจับผมเลยนะ
Defeated.
เชี่ยกลัวกลัวกลัวไม่จะอะ เอ๊เสียไม่ค่อยชอบเหรอ <laughs> คุณรู้ป่าวว่าคนที่จับไม่โดนจะต้องโดนอะไรถ้ามันไม่พาเพื่อนมัน เสี่ยโอเมนออกโล่ด้วยฮะ โอ้ย เชี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่โอ้โหไอ้สัตว์โอ้ยกูจะบ้าตายไอ้เหี้ยโอเมนไม่มีจับมึงพาอารัมมาจับกูไอ้ป คุณรู้ป่าวว่าคนที่จับไม่โดนจะต้องโดนอะไรถ้ามันไม่พาเพื่อนมัน คิดว่าผมรอดแล้วนะ โอเมนไม่มีจับแม่งอลัมโอเมนไม่มีจับแล้วครับยังไงผมก็ไม่ตายกับโอเมนงับวู้ เซ็งเว้ย <laughs> เชื่อ มีอารัมครับ มีอารัมก็ไม่บอก หมีอารัมก็ไม่บอกโอ้ปล่อยให้กูงงตั้งนาน
Our Dragon Lane Tower
เกือบตาย
Beware of the brush.
Beware of the งัด ไม่ได้ ผมต้องไปกันบนด้วยไม่มีใครเอา
Our middle lane tower is under attack.
เห็นหน้าเสียแล้วไม่อยากจะเล่นเลย รอก่อนแล้วกันนะ นี่ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน
Our middle lane tower
Beware of the brush
attack.
น่ากลัวมากครับพี่ น่ากลัวมากเลยนะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
You โอเค คิดว่าจะเอาต่อฮะ เอ้ยโอเมนเว้ยโอเมนเว้ย
Slayer Lane Tower is under attack.
ไม่คิดจะไปเลนอื่นเลยเว้ยคนเรา อยู่แล้วอยู่ต่ออยู่ตู่ มา ตีกูมา ตีกูมาตีกูตายยังอะชาติเนี้ยตีกูตายยัง เหนื่อย ผมเหนื่อยว่ะผมเหนื่อย เอ๊ะเดี๋ยวนะ Diminisher หนึ่งอันนะ Diminish แปลว่าลดนะลดทอน Diminisher ก็น่าจะไอเทมลดทอนอะไรสักอย่างนะถ้าผมแปลตรงตัวนะไอเทมแห่งความเสื่อมถอย โอ้ยจับคาบ้านเลยว่ะอุ้ยเจ็บมากเลยครับคนดูโอ้ยเจ็บครับโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 แหม่มเจ็บแหม่มแหม่มเงอโอ้เชี่ยหนึ่ง ไวโอรับได้ครับแต่รับไอ้นี่ไม่ได้ครับเกินไปมึงอะทำกับกูเกินไปแล้วนะเดี๋ยวกูจะสวนให้รอผมแป๊บเดี๋ยวผมสวนเดี๋ยวผมจะสวน <coughs> เสียรอซื้อกิ่งคือเสียมันทำเฮียอะไรผมไม่ได้เว้ยเกมเนี้ย <laughs> แต่เพื่อนมันทำได้ แม่งผมยืนเนี่ยมันตีผมไม่เข้าเลยเห็นไหมกด skill ถ้าอยู่ในระยะนี้ลด damage 40% passive ติดลด damage อีกนะ คือผมลด damage เยอะมากเลยนะ รวมๆน่าจะถึง max อะ จากรองเท้าเกราะเอยอะไรเอยเนี่ย ลำไยลำไยลำไย ลำไยไหปลาร้า โอ้ยก้อนน้ำแข็งที่กระดุกกระดิกเนี่ย
Destroyed a tower.
Your team had destroyed the tower สวยฮะ
Defeated.
เจอแข็งเข้าไปตายเองที่รัก
Shut
ไม่น่าเลยนะคะ บอกเลยไม่น่าแบบนะคะ โอ้สวยฮะ
Ally has been defeated.
โอ้โห มีดกูใกล้ไปอีก ไม่มีใครฆ่าไวโอได้แล้วมั้งเนี่ย ดวงกีมากแม่
So thirsty.
โซเตอร์สี ตีป้อมฮะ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 ตีป้อมโอเค บุกรอบเดียวฮะเสียวจุงเบย โอเมนมันตีกายภาพแล้วมันตีใกล้นะผมว่าถ้าเจอวีกับเจอรองเท้าเกาะแล้วน่าจะยืนไหวอยู่นะ ยืนแบบติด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 ทนทนอะไรเงี้ย
Watch my blade. Never forget.
โปโป
Never forgive.
ผมโดนจับล็อกเป้าอ่ะใช่โปล็อกเป้าอ่ะ
Stepping through.
ลด cooldown ไม่ถึง35ด้วยเก็บยากเหลือเกิน
The enemy Dark Slayer has been summoned.
หลบแบบดิจิตอลเฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหม The Diminisher ของผม มันเอา slow ฮะ มันตีโดนศัตรูตัวแรกแล้วมันติด slow ครับ slow โมฉัง slow โมเถอโอ้โห กดแล้วกูกดแม่งจริงนะกูกดทุกอย่างแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวเชื่อ โอ้ยมึงอีกแล้วอียุย อีผี โอ้เหนื่อยว่ะเหนื่อยกับแม่งมันเหนื่อยกับอียุยว่ะ
Your tower has been destroyed.
ตอนแรกตกใจนะคิดว่าทีมผมมียอนแล้วก็ไฮยาเตะไอดีแลกแม่งเจอจ้าเหลือเกิน เกมนี้มีโปรไหมครับเหมือนเคยเจอน่าจะมี pro player
Your tower has been destroyed.
ผมแบบวิ่งไม่ออกมาหลายรอบแล้วนะโดนอะไรวะผมน่าจะโดนอลัม slow มั้ง วิ่งไม่ออกบอกไม่ถูก สับพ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 ับสองรอบแล้วยุ้ย damage ผมแรงนะทำเป็นเล่นนะ
Shut down.
Iron Storm
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยฮะ ตัดให้แบบหมวยหมวยไม่บอก damage ผมแรง ปาดทีรูตูดขาดเลย โอ้จะกดกลับเงากลับไม่ติด เจ้านาคอสยังไม่มาอีกเหรอ โอ้เตอร์สี่ เพื่อนโดนแจ๊ะหลังหักแล้วนะโอ้ยังฮะยังไม่หักนะ เอาปะล่ะ
Pause. Rewind.
มึงซัดกับกูปะล่ะไอเตีย มึงเล่นกับกูเปล่าเอามาดิมาดิมึงเก่งเหรอมาดิมาดิไอ้เฮียกูโอเมนแล้วเฮียอะไรล่ะกูกลัวเหรอกลัวกลัวกลัวก็เจ็บอยู่ก็เจ็บอยู่ก็เจ็บอยู่นี่เป็นไงคนดู เป็นไงครับคุณดู Murad โซโล่โอเมน ผมจะจดจำแล้วนำไปใช้นะครับไอเทมชิ้นนี้ โอเมนก็โอเมนนะครับ โอเมน full tank ด้วยกูบอกเลยยืนสู้กูไม่ได้หรอกกูสวนทีมึงก็ล้ม มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ
Not another mirage.
มึงเจ๋งแจ๋วมากเลยดิเห็นไหมสุดท้ายไอเทมมันก็มีทางแก้ครับ
Stepping through.
การมาของไอเทมชิ้นนี้ บอกเลยว่าเสียวกะปิจะแตกจริงๆ
An enemy has
Murad ตบโอเมนอะ
defeated.
ไอ้เชี่ย โอเมนบอกไอ้เนี่ย
Been defeated.
รองเท้าเกาะด้วยกันครับมีเกาะสะท้อนครับแต่ Murad เอาคุณล้มอะ
Triple kill.
เอาแล้วก็โดนเขาฆ่าอีกชีวิต
Never forget. Never forgive.
บัตซี่บัตทะเลิ่ง โป่ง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 เห็นไหมดีมินิเชอร์ตีแล้วติดสโลว์ด้วยหาทำมันสู้ผมได้ที่ไหนล่ะผมบอกก่อน มันโดนผมสวนแม่งจริงผมบอกแล้ว
So thirsty.
คือถ้ามีสวนอ่ะมันสวนได้นะเว้ย ว่าไม่แย่นะ จับกูดิเนี่ยมาเลยเนี่ยโอเมนเลือด10,000ก่อนสะท้อนเนี่ยอยากโดนจับว่ะอยากมีเหลือง อยากโดนจับว่ะเฮ้ยโอ้หยอกหยอกหยอก1-1ผมกล้าสู้นะแต่1-1ประมาณสัก2 วิอะแล้วเรียกเพื่อนมา สู้เลยอะบอกเลยคนจริงแหละผมอะ แล้วเป็นไรล่ะ แล้วเป็นไรอะฮะเป็นไรอะฮะเป็นไรเก่งเหรอเจ๋งแจ๋วอะมึงเจ๋งแจ๋วมาดิมาดิเวนเก่งเหรอมึงเกิดกูซัดมึงต่อนี่เป็นไง จดจำแล้วนำไปใช้นะครับ จดจำแล้วนำไปใช้สเต็ปนี้นะ จะหาผมโม้แต่ผมก็โม้แหละนะฮะแต่นั่นแหละดูไว้ว่า Murad มันเล่นยังไงนะหนูนะหลบแบบดิจิตอลกด skill แบบดิจิตอลนะครับคุณจะเป็นอมตะ โอเมนมึงมาไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอ มึงคิดว่ามึงเจ๋งแจ๋วเหรอโอเมนมานี่ดิผมไปเล่นกับคนที่คิดว่าตัวเองเจ๋งแจ๋วเนี่ย ซัดทีล้มหมดอะล้มทั้งกอง เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วตายไปเวน ลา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  หอย
Not another mirage.
หลบแบบดิจิตอลฮะ พร้อมตีมาว่าหลบแบบดิจิตอลต่อฮะโอเคฮะรอมันยกครับยิงแบบดิจิตอลสวยช็อตเทพเลยทีนี้แล้วคนมันดิจิตอลไง พอผมดิจิตอลทีผมดิจิตอลอยู่แล้วผมดิจิตอลต่อ ไอเทมชิ้นนี้แหละครับ พลิกวงการ Murad ไอ้เชี่ย กูจะไม่กลัวมึงอีกต่อไป กูจะไม่เป็นทาสมึงอีกต่อไปโอเมน
Ally has been defeated.
มึงไม่มีสิทธิ์บูลลี่กูแล้วไอ้สัตว์ต่อจากเนี้ย
Never forget.
จะถึงคืนวันที่ผมจะสวนแล้ว
Forgive.
มาจับดิ มันถึงวันและเวลาแล้วครับที่ผมจะสวนโอเมนนะ ผมจะไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างมันอีกแล้วไอ้เชี่ยตีกูจังเมื่อก่อน เมื่อก่อนโอ้ไม่อุ้ยเชี่ยถ้าโดนจับตรงนี้ตายครับ ดีนะเชี่ยยังรอด
Stepping through.
จับดิจับดิโอเมนจับดีรอบเนี้ยโอ้โหแม่งไม่จับอ่ะ โอเมนจับดิเชี่ยไปไหนแล้วมึง <laughs> ไปไหนแล้วมึงโอเมนมานี่ โอเมนก็ไม่กล้าสู้ผมบอกเลยโอเมนโดนตบเปี้ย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 เลยนะ easy easy ก็เฮียแล้วเกือบตายสัตว์ รู้เลยครับรู damage ปกติครับแค่เปลี่ยนเซตไอเทมครับให้เซตไอเทมแล้วพลังแฝง ให้ครอบคลุมในเกมที่เจอโอเมนครับ เพราะเวลากด weak ใช่ปะมันต้าน damage 20% แล้วถ้าศัตรูอยู่ในวงมันจะต้านอีก 20% ป่ะ ก็รวมเป็น 40รองเท้าเรากัน damage 15% จากการตีปกติโอเมนตีปกติ อยู่แล้วมันตีปกติตลอดอยู่แล้วก็กันถ้ารวมกดรวม weak ก็เป็น 55 passive ของสกิล Diminisher ของเราเนี่ยมันกัน damage 20% 3 วิแล้วพอเรากันเสร็จใช่ปะเอาง่ายๆ15บวก40เป็น55บวก20เป็น75แล้วถ้ากดดาบ Diminisher อีกอะตอนที่แบบตอนที่สกิลหายไปแล้วกดอีกมันจะกัน damage 40% ครับโอเคครับสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบแล้วแล้วอยากรู้ว่าเฮ้ย rune ไอเทมพลังแฝงที่ผมใช้ในวันนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็จะมาแนะนำแนวทางการออกไอเทมด้วยนะครับถ้าจะเล่น Murad offlane แล้วไปยืนชนเลนกับหลายๆตัวอย่างแรกเลยครับ Murad ออกไอเทมได้ทั้ง3แบบนะครับในส่วนของรองเท้าอันแรกเลยอันแรกครับจะเป็นรองเท้าเกราะครับเอามาเจอตัวละครที่ damage แรงๆตีโป๊ะตีโป๊ะตีโป๊ะเจ็บแล้วก็เกมนั้นศัตรู stun น้อยๆนะครับเช่นเรายืนเลนเจอกับพวกแบบลิงนะครับลิงโอเมนอะไรพวกเนี้ยนะครับแพนด้าตีแรงๆอะไรเงี้ยอาจจะเอารองเท้าเกราะมาทำให้เราแบบโดนเขาตีเบาลง 15% เนี่ยลดความเสียหายที่ได้รับลงจากการโจมตีปกติ 15% มันจะทำให้เราอึดมากสำหรับการออกไอเทมแบบนี้แต่ครับถ้าเราเจอตัวละครแบบเยน่าแบบเจอฟอร์เรนปลาดอกดักเงาอะไรเงี้ยนะครับบางครั้งอาจจะต้องเปลี่ยนจากรองเท้ากันกายภาพเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับก็คือจะเอามาเป็นกันซีซีแบบโดนลำแล้วแบบเข้าได้แล้วออกได้อะเพราะว่า ulti ของเราเวลาใช้จึ๊บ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 อย่างที่ดูในคลิปอะมันโดนขัดได้นะครับเพราะงั้นไอเทมชิ้นนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยรอดตีนได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าครับถ้าเราอยู่ใน rank ที่ไม่ได้สูงมาก rank ที่น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กศัตรูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีการแก้ ulti ขัด ulti ของเรามันคือยังไงศัตรูแค่รู้โอ้ Murad ฟันแล้ว ulti โอ้อมตะอมตะอมตะผมก็แนะนำรองเท้ากันซีซีครับเล่นง่ายสุดแล้วแล้วก็ลด cooldown เยอะด้วยแค่ออกรองเท้ากันซีซีแล้วก็หมอกเป็น Spear of Longinus เนี่ยก็ลด cooldown 30% เก็บ stack ลมได้โดยการพุ่งพุ่งกับเงาแล้วก็กลับมา cooldown รีปุ๊บพุ่งอีกรอบ stack 3พุ่งอีกรอบ stack 4แล้วฟันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ครับ rank สูงผมไม่ค่อยแนะนำให้ออกรองเท้าชิ้นนี้ถ้าศัตรูไม่ได้อ่อนกว่าคุณจนเกินไปผมแนะนำว่าไม่รองเท้าเกราะก็รองเท้ากันซีซีนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมออกเป็นรองเท้าเกราะเพราะว่าผมเจอเสี่ยโอเมนแล้วผมก็จะหยิบไอเทมมาแก้ทางเสี่ยแกด้วยนะครับก็จะออกมาเป็นรองเท้ากัน damage ครับเพราะว่าเวลาเรา ulti อย่างที่บอกว่า ulti เสร็จปุ๊บเราโดนจับเราโดนดึงเสร็จปุ๊บถ้าโดนดึงทีนึงเนี่ยโดนล็อกยังไงก็โดน 100% ครับผมเล่นโอเมนมาบ่อยยังไงก็จับได้ไอ้ Murad เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยถ้า Murad จะรอดจากการโดนจับของโอเมนคือรองเท้าเกราะครับรองเท้าอื่นไม่รอดรองเท้าอื่นนี่ คือตายอย่างเดียวนะครับประมาณนี้หลังจากรองเท้าก่อเสร็จเราออก Spear Longinus หลังจากออก Spear Longinus เสร็จเมื่อก่อนเนี่ยเราจะออกเป็น Oni Arm ใช่ไหมครับคุณผู้ด้วยทุกคนเราจะออกเป็น Oni Arm แต่วันนี้ครับเราเปลี่ยนจาก Oni Arm เป็น Diminisher ถามว่ามันต่างยังไงคลิปนี้จริงๆผมอยากทำมานานแล้ว Oni Arm ครับข้อดีเลยคือได้ลด cooldown ได้ตีเร็วได้เลือดแล้วก็หลังจากใช้สกิลการโจมตีปกติโป้งมันจะแรงขึ้นมันเหมาะกับตัวละครเกือบทุกตัวที่ใช้สกิลแล้วตีปกติเช่นด้วงแพนด้านาคอสอะไรพวกนี้นะครับที่หลังจากใช้สกิลแล้วตีปกติมันจะแรงมันจะคุ้มแต่ Murad ครับถ้าเราเล่นกันใน rank สูงๆจริงๆเนี่ยบางครั้งเราแทบที่จะไม่ได้เข้าไปเลยตอน late game นะที่จะแบบพุ่งสกิล1 1ทีอะตี1ครั้งสกิล2สกิล1 1ทีอะตี1ครั้งก็เปิด ulti ส่วนใหญ่ที่เราจะทำคือพุ่งพุ่งเก็บ stack พุ่งพุ่งฟาด ulti จุ้ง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 หรืออาจจะมีแหละที่แบบพุ่งตีสกิล2พุ่งตีสกิล2มันจะคุ้มกับ Oni Arm ถ้าได้ตีแต่ถ้าไม่ได้ตีครับผมแนะนำครับชิ้นนี้ครับแจ่มกว่าเยอะบวก damage 100ครับเอาง่ายๆนะถ้าวัดแค่ ulti อะ Diminisher แรงกว่า Oni Arm อีกนะครับดูจาก damage ก็ได้70 กับ 100 นะครับไอ้นี่ห่างกัน 30 เลยนะและที่สำคัญครับ Diminisher ครับมีสกิลติดตัวคือฮีโร่ตัวใดก็ตามครับที่โดนสกิลของเราตัวแรกจะวิ่งช้าลง 30% ลองนึกภาพครับ Murad ulti ใส่ตัวละครตัวอื่นปกติมันไม่ slow ใช่ไหมครับมีดาบส้วนเตียนนี่ครับตีติด slow เหมือนเราออกนี่เลยครับเนี่ยเหมือนเราออกไอเทมชิ้นนี้ครับอยู่ไหนวะ Forty Raven มันอยู่ไหนวะผมหาไม่เจอนี่ฮะ Forty Raven ครับ ความเสียหายจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% แต่ Diminisher ครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% บอกว่า slow อยู่นะผมถือว่า slow อยู่นะครับแล้ว slow เป็นเวลา3วิด้วยแล้วนอกจาก slow จะทำให้เราอึดขึ้น 20% ด้วยออกชิ้นนี้มาเนี่ย slow ศัตรูแล้วทำให้เราอึดขึ้นด้วยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบเพราะผมเล่น Murad ผมชอบโดนบ่อย <laughs> ยิ่งเล่นใน stream ที่แบบยิ่งมีลูกเพจมาทักครับพี่เจฟครับทักครับขอจับหน่อยครับขอกระทืบหน่อยครับนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอเทมชิ้นนี้ผมว่าก็เหมาะแล้วที่สำคัญเนี่ยสมมุติว่าเราโดนโอเมนจับใช่ไหม เราโดนโอเมนจับเอาง่ายๆตอนนี้เราโดนโอเมนล็อกโดนโอเมนจับเรามีการ damage กายภาพจากโอเมนตีปกติ 15% ถ้าเราใช้สกิลโดนศัตรูปุ๊บเราจะอึดขึ้นอีก 20% รวมครับเป็นอึดขึ้น 35% นะครับแต่ครับเรายังมีกฎนี่อีกครับเลยมีกฎได้กดปุ๊บ sturdy ครับมันจะลดความเสียหายที่ได้รับอีก 40% เท่ากับว่าเราลด 40 บวก 15 บวก 20 นะครับเราลดความเสียหายไป 75% ครับเป็นเวลา 2 วิไม่เป็นเวลา 2-3 วิเป็น 2 วิแล้วก็หลังจากนั้น1วิลดประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์ว่าเยอะอยู่จำไม่ได้แล้วมันบวกเลขไงวะเนี่ยกูลืมเลขเฉยเลย15 15บวก20อ่ะประมาณ35ประมาณนี้นะครับลด damage 35% แล้วก็ลด damage 75% ผมถือว่าเยอะส่วนตัวผมถือว่าเยอะแล้วก็ผมรอดตายกับไอเทมชิ้นนี้มาบ่อยพอสมควรเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำว่า The Diminisher เนี่ยก็เป็นไอเทมที่เหมาะกับ Murad นะครับสำหรับสายที่เน้นปาดไม่เน้นเข้าไปแบบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะในตอนต้นเกม Oni Arm อาจจะดูดีแต่ late game ผมว่าชิ้นนี้นะครับยิ่งแบบจังหวะพลาดอะไรเงี้ยเช่นเราไม่ออกนี้ก็ได้เราออกรองเท้ากันซีซีเราพลาดโดนคิกซี่ยกแล้วเขาจะลูดเรากดไอ้ดาบนี้ทันกัน damage 40% ก็มีโอกาสนิดนึงนะที่เราจะรอดมากขึ้นนะครับจาก damage 10,000ลดไป 4,000 นะครับเหลือ 6,000 มันก็อาจจะรอดได้บ้างแหละนะครับประมาณนี้สำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับที่ผมออกหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกเป็นมุรามาสะครับในการเอามาเจาะเกราะศัตรูนะครับเจาะเกราะศัตรูให้ง่ายขึ้นกับพลังโจมตี 75 ลด cooldown 10% เจาะเกราะ 40% เราก็จะมีเจาะเกราะครบ 35% หรือว่าจริงๆแค่ 30 ก็พอละใครที่อยากจะได้แบบค่าเจาะเกราะปกตินะครับที่แบบเอ้ยไม่ใช่ค่าเจาะเกราะดิใครที่อยากได้ลด cooldown 30% ก่อนก็แนะนำออกนี้ก่อนถ้าไม่ได้ออกรองเท้าลด cooldown นะก็จะเป็นลองกินุส Diminisher แล้วก็ออกเป็น Magic Ring ครับอันละ300 บาทออกแค่นี้ก็จะมีลด cooldown ถ้าเรามองว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นก็ออกเป็น Fairy Tooth ก่อนเลยก็ได้นะครับแบบออกแค่นี้แล้วขึ้น Fairy Tooth ก็จะเป็นแบบนี้ดาบ2เล่มครับขึ้นดาบ2เล่มแล้วขึ้นเป็น Fairy Tooth ก็จะตีตัวบางๆได้แรงมากแต่ว่าถ้าเจอตัวแข็งๆเนี่ยก็แนะนำว่าออก Magic Ring เสร็จปุ๊บก็ขึ้นเป็นมุลาแล้วกันจะได้ตีตัวแข็งตีได้ทุกตัวนะครับผมว่าก็ดีอยู่แล้วก็แบบมีตี slow ด้วยหลังจากนั้นก็เป็นในส่วนของ Fairy Tooth ครับแล้วก็เกาะเกิดไปตามระเบียบครับในการออกไอเทมซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าไอเทมของ Murad สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์แต่ไอเทม 3-4 ชิ้นน่ะสำหรับผมนะไอเทม4ชิ้นเนี่ยผมไม่ค่อยเปลี่ยนเลยผมเล่นยังไงก็ออกประมาณนี้ยกเว้นแต่เกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่มันง่ายจนเกินไปก็อาจจะแบบเปลี่ยนจากรองเท้าเกราะอะไรเงี้ยเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วก็ถ้าเรามีรองเท้าลด cooldown แล้วศัตรูบางๆเนี่ยก็ไม่ต้องออกมุลาก็ได้นะครับออกเป็น Broken Spear ได้เลยแบบตีแรงๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ rank ที่ผมเล่นมันไม่ค่อยได้แบบนั้นหรอกไม่รองเท้าเกราะก็รองเท้ากันซีซีที่ออกนะครับที่ออกประมาณนี้ครับสำหรับเซตไอเทมเนาะไอเทมของ Murad ประมาณนี้เลย ก็สลับได้ตรงนี้ผมออกเป็นรองเท้านี้แล้วกันเผื่อว่าคุณอยากจะสลับเป็นแบบไหนแล้วแต่นะครับ ต่อมาครับพลังแฝงครับเร่งเป็น damage แล้วก็มี heal มีเพิ่ม mana นะครับเป็น Shadow Blade ยิ่งพุ่งเยอะยิ่ง damage แรง Deadly Claw ครับ damage แรง Curse of Death ครับตีศัตรูครบ3ทีจะได้ระเบิดมาตุ้ม1ทีนะครับพลังแฝงข้างล่างครับเป็น heal ก็ได้หรือว่าจะเป็นแข็งก็ได้แต่ส่วนตัวผมเอาเป็น heal แล้วก็ในส่วนของ Gunslinger ในการเร่ง damage นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยที่อยากจะตีแรงๆนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Act of Sacrifice แล้วก็ Holy Verdict ก็ได้นะครับเซตนี้ก็จะแรงแบบตูดขาดไปเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะออกเป็นแบบไหนนะครับอยากจะออกเป็นแบบไหนประมาณไหนไปเนาะ ประมาณนี้ rune ครับจะใส่เป็นเจาะร้อยไม่ห้อยอะไรเลยก็ได้ก็จะเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw แต่ ID นี้เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่มี rune นะครับผมก็เลยใส่เป็น Onslaught 8 เม็ด Awake 2 เม็ดนะครับแล้วก็ Spirit 10 เม็ดเพราะตอนที่เล่นนะยังไม่มี Assassinate นะครับแล้วก็เป็น Dragon Claw 10 เม็ดครับ rune ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะแบบ มีตีบ้างอะไรบ้างนิดนึงนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ Oni Arm ด้วยเนาะ Oni Arm มันเพิ่มความเร็วในการโจมตี 15% แล้วก็เอาพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีจาก rune มาใส่แทนนะครับ 13% ประมาณนี้นะครับ Challenger Skill ครับแล้วแต่เกมว่าจะเอาเป็นแบบไหนถ้าเกมที่เจอพวก stun เยอะๆแบบ stun ขัดไถดัน ดึงดูดงัดนู่นนี่นั่นเยอะอาจจะเอามาเป็นล้างก็ได้นะเพราะว่าถ้า ulti เรามาโดนขัดง่ายยิ่ง rank สูงยิ่งโดนขัดง่ายเนี่ยเอา Purify มาก็จะช่วยรอดง่ายขึ้นแต่ถ้าเกมไหนเราอยากจะล้วงศัตรูอาจจะแบบเอา skill หนึ่งพุ่ง skill หนึ่งพุ่ง skill หนึ่งบวก flicker แล้วก็ปาดหนึ่งทีแล้วเปิด ulti จิ้ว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 ก็ได้นะครับหรือว่าเกมไหนครับที่เจอโอเมนหรือเจอตัวละครที่คิดว่ามึงมาตีกับกูแน่นอนก็เอาเป็น weak ก็ไม่ได้แย่อย่างที่ผมบอกไปว่าเรามีลด damage 75% ถูกปะจากดาบจากรองเท้าจากอะไรแต่ weak เนี่ยก็ลด damage ให้เรา 20% จากวงนอกและถ้าศัตรูมาตีวงในก็ลดอีก 20% เป็น 40% เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราใช้ทั้ง weak ทั้งดาบแบบเราตกใจอ่ะโดนแบบตีมาปุ๊บเรากดแม่งทั้ง weak ทั้งดาบไปเลยนะครับมันก็กัน damage แบบ max ได้อยู่เหมือนกันนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ weak ในการเอามาเจอตัวละครที่แบบตีแรงๆแบบจับเครียดเราในวงอะไรเงี้ยเหมือนคลิปนี้ที่ผมเล่นให้ดูนะครับก็ถ้าเจอโอเมนแล้วอยากจะยืนตีสวนไม่อยากจะตายใน fight เนี่ย weak ก็ไม่ได้แย่นะครับย้ำนะว่าแค่ 1-1 นะครับถ้าโดนลุมยังไงก็ตาย Murad โดนลุมยังไงก็ตายแต่ถ้า 1-1 ออกอันนี้มาก็พอจะต่อยสวนได้อยู่ <laughs> ประมาณนี้นะครับในส่วนของรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมเราไปดูในเกมมาแล้วนะครับก็อยากดูตัวอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์ขอกันมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอคลิปหน้าอยากดูตัวอะไรคอมเมนต์กันมานะครับเจอกันนะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ